ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ford by บุ้งนะคะ วันนี้นะจะมีตอนเดียวนะคะ ที่เอาไว้ลุยสวนโดยเฉพาะนะคะ มาโชว์ตัว แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับบุ้งก่อนละกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปละกันค่ะอ่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องวนรอบคันให้ดูก่อนละกันค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะนี่วันนี้นะจะพามาชมรถตอนเดียวนะคะ ที่เป็น สี่คูณสี่ นั่นเองหรือเรียกง่ายๆว่า standard นั่นเองคันนี้นะเห็นให้วนดูรอบคันขนาดนี้หล่อๆยกสูงแบบนี้แล้วก็ล้อใหญ่แบบนี้นะ เชื่อเลยค่ะ เอาไปลุยในสวนในไร่แน่นอนเนอะก็คือเอาไปสไตล์ออฟโรดแน่นอนนะณคันนี้นะอ่ะคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออีกต่างหากเนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตัวรถนะคะว่ามีอะไรบ้างพร้อมกับตกแต่งอะไรบ้างนั่นเองอ่ะอย่างที่เราเห็นเลยคันนี้นะคะทำการเปลี่ยนฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นทรง Raptor วี หก ทำสีแดงนะคะนี่ดำตัดขอบด้วยแดงแบบนี้เลย ปกติเราจะเห็นเปลี่ยนแค่ฟอนต์ใช่ไหมแต่คันนี้เราทำการทำสีขอบตัวด้านบนด้วยทั้งหมดเลยนะคะ ให้เป็นสีแดงทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วย มาพร้อมกับไฟมินิ แอล อี ดี ทางด้านบนถึง สาม จุดนะคะ ซึ่งเป็น นี่สีขาวแบบนี้เลยจริงๆสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้เป็นสีขาวนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นสีส้มนั่นเองนะอ่ะเราก็ที่เราเห็นแบบว่าเด่นชัดเลยนะคะ จะเป็นอะไรไม่ได้คือเป็นชุดกันชนหน้าของตัว Hammer นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะของ Hammer ซึ่งเป็นรุ่น Atlas นั่นเองค่ะนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือจะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นเหมือนแบบว่าบูมแมลงแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของรุ่น Hammer เลยนะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าเนี่ยห่วงลากจูงนะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับแข้งกันกระแทกทางด้านล่าง แข้งกันกระแทกข้อดีของเขาก็คือเอาไว้ป้องกันตัว เครื่องยนต์นั่นเองนะคะ เวลาที่แบบว่าเราเอาไปลุยป่าออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวมอเตอร์พวงมาลัยนั่นเองนะ คันนี้ที่พิเศษจริงๆเลยนะคะ ก็คือการทำไฟใหม่ การเปลี่ยนไฟใหม่นะคะ เป็นไฟที่เป็น เหมือนไฟตัวท็อปนะ แต่ตัวนี้ก็คือจะมีสองแบบนะคะ อันนี้แจ้งก่อน จะเป็นไฟที่เป็นของเทียบนะคะ กับของแท้ที่เปิดระบบนั่นเอง ราคาจะค่อนข้างต่างกัน เพราะว่าตัวนี้แล้วแต่ลูกค้า request เลยนะคะ ว่าอยากเปลี่ยนแบบไหนนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ตัวไฟของเขานะคะ จะเป็นไฟที่เป็น multi reflector นะ ไฟเดิมๆของเขาเลยนะคะอ่าพอคันนี้นะคะ มาด้วยไฟ C-cam ด้วยนะคะ นี่ก็จะมีไฟ C-cam ให้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้ก็คือเอาง่ายๆหล่อตัวท็อปเลยนะ ไฟจริงๆของเขาไฟเขาจะสว่างมากๆเลยนะคะ นี่มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ คันนี้คือติดตั้งซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวหมุด หมุดตัวนี้ไม่ได้ทำการเจาะรถแต่อย่างใดนะคะ เป็นการที่แบบว่าเราติดตัวซุ้มล้อเข้าไปนั่นเองแค่ติดกาว สาม เอ็ม นะ ตัวนี้ก็เพิ่มความหล่อได้แล้ว มาบวกกับตัวล้อแม็กนะคะ ที่เราทำการเปลี่ยน ตัวนี้ล้อแม็กเป็นของ Lenso แท้นะคะ แล้วก็จับคู่กันกับตัวยาง Maxxis นั่นเอง สเปคเราเห็นแบบว่าสเปคใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้วยขนาดคือ สองแปดห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก ตัวนี้ สองแปดห้า คือหน้าสัมผัสยางนะคะ แล้วก็ซึ่งเป็นสไตล์ mud terrain off-road แบบนี้เลยนะคะ ดอกยางเขาก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะคะ และด้วยความที่เขาเป็นแค่ขอบ สิบหก เองอะแต่เหมือนขอบ ยี่สิบ เลย เพราะว่าหน้ายางเขาใหญ่มากๆเลย เห็นไหมตรงแก้มยางเนี่ยคือ เจ็ดสิบห้า กันเลยทีเดียวนะ ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มาด้วยขอบ สิบหก ที่เป็นสไตล์ออฟโรดแล้วดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะ คันนี้ทำการยกขึ้นนะคะ สอง นิ้วนะ แต่ไม่ได้ทำการเปลี่ยนปีกนกนะ ถามว่าปีกนกเดิมใช้ได้ไหมยังใช้ได้เหมือนเดิมค่ะนะคะ แล้วก็อันเนี้ยที่เราเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาจริงๆ ก็คือตัวเหล็กกันโคลงนะคะ เพื่อให้แบบว่า เวลาที่รถมันแบบว่ากระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเหล็กกันโคลงเขาจะตัวป้องกันตัวล้อนะคะ เพื่อแบบว่าจัดทรงให้มันดีขึ้นนั่นแหละนะ ในการใช้นั่นเองค่ะอ่าแล้วก็พอเป็นตัวเนี้ยนะคะ พอเราใส่ขอบ สิบหก แบบนี้ พอเราใส่ซุ้มล้อมาลองสังเกตดีๆ ล้อจะไม่ได้ยื่นออกข้างนอกเลยนะ เนี่ยล้อเขาก็จะเท่ากับซุ้มล้อเหมือนกันนะ เพราะว่าคันนี้ก็คือเป็นออฟศูนย์นะ ขอบ สิบหก นะคะอืม แล้วก็ด้านข้างของรุ่นนี้นะคะ จะมีสติกเกอร์ เราตกแต่งสติกเกอร์ลายโคลนแบบนี้นะคะ ซึ่งมีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วแต่ว่าอยากได้สติกเกอร์ลายประมาณไหน หรือว่าจะเป็นชื่อกิจการก็ได้ค่ะ เป็นชื่อคนที่เรารักอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นชื่อตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนบันไดข้างด้วยนะคะ บันไดข้างที่เป็นของ Hamer พร้อมกับตัวป้องกันการลื่นด้วยนะคะ อันนี้ สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็เห็นตัวที่มันเป็นรูๆแบบนี้ไหม สมมุติว่า รองเท้าเราอ่ะเปื้อนดินเปื้อนโคลนอะไรเงี้ยค่ะ เวลาที่เราจะก้าวขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยดินโคลนเขาจะหล่นไปทาง ร่องๆแบบนี้นะคะ แล้วคือมันมีป้องกันการลื่นอะเวลาเราคือเหยียบขึ้นไปอะค่ะ มันจะไม่ลื่นแล้วก็คือแบบว่าทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะอ่าคันนี้ใส่เบ้ารองมือจับเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มค่ะติดคิ้วกันสาดแล้ว แล้วก็ขนาดของฟิล์มสามารถเลือกความเข้มได้อีกต่างหากนะคะ ว่าอยากได้ความเข้มประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะคันนี้เราทำการติดฟิล์มเซรามิกให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะก็ติดตั้ง roll bar นะคะที่เป็นแขนยาวของออฟโรดเลยนะคะ นี่แขนยาวตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงๆ เพราะว่าเขาเป็นเหล็กแบบนี้เลยและอีกอย่างหนึ่งฟอร์ดเขาใส่ใจโดยการที่ไม่ได้เจาะไม่ได้ทำการเจาะรถแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรูให้ใส่น็อตนั่นเอง แล้วก็ด้านหลังด้านล่างช่วงนี้ของคันนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะคะ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะ แล้วก็คันนี้ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ จะเป็นตัว Limited Slip นะอ่า นี่เพื่อบอกว่าเพราะเป็น โฟร์ wheel เนอะเขาจะใช้ตัวระบบ ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเอาไว้ลุยได้จริงๆ เพราะว่าเรามีโหมดการขับขี่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวไฟท้ายตัวนี้นะ เราทำการเปลี่ยน ให้เหมือนตัวท็อปกันไปเลยทีเดียวก็จะเป็นตัวไฟท้ายที่เป็น Full แอล อี ดี แบบนี้เลยหล่อด้วยนะคะ พร้อมกับใช้งานได้จริงๆด้วยนะคะ ใส่ฝาครอบท้ายนะคะ ที่เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวเนี้ยนะ เพื่อป้องกันเวลาที่เราขับรถไปหรืออะไรเงี้ยหินกระเด็นเข้ามานะ ป้องกันสีรถเราด้วยนะคะ เพิ่มเติมด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger นั่นเองนะ นี่ สิ่งที่หล่ออีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นชุดกันชนท้ายของ Hamer นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงแล้วก็ตัวไฟถอยนั่นเองค่ะนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนิดนึงนะอ่ะจริงๆจะบอกว่าตัวฝาท้ายตัวกระบะท้าย กระบะท้ายของรุ่น Standard นะคะ ซึ่งจะยาวมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะคะ พร้อมกับตัวยกตัวพาเลทอะค่ะ โดยรถอะค่ะ ยกเข้าไปแล้ววางได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องยกพาเลทออกมานั่นเองค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนิดนึงนะคะ ตัวด้านในของรุ่นตอนเดียวนะคะว่า ภายในของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบบิดธรรมดานะคะนี่เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ ก็คันนี้นะคะ เอาง่ายๆแค่คันตอนเดียวนะคะ เราก็จะได้เป็น ไฟหน้าค่ะ ที่เป็นไฟหน้าออโต้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะตัว A เนี่ยเนี่ยคือไฟหน้าออโต้นั่นเองค่ะ ตัวแดงๆเพิ่มเติมอันนั้นคือเราติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้คุณลูกค้านั่นเอง กุญแจเป็นแบบปิดนะ แล้วก็พวงมาลัยอะค่ะ จะเป็นพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ พร้อม multifunction นี่ก็ยังมี multifunction บนพวงมาลัยเพราะว่าเราต้องเอาไว้ควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยด้วย หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วนั่นเอง แล้วก็จอกลางขนาด สิบ นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะ แล้วก็จะมีแอป Ford Pass ค่ะนะคะ เอาไว้ เช็ค อะไรเช็คน้ำมันเครื่องคุณภาพน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช็คเข้าศูนย์บริการได้ด้วยนะคะเกียร์ธรรมดาหก speed นะคะแล้วก็จะมีตัวขับสองขับสี่นะคะนี่ ซี เอช ซี แอล นั่นเองค่ะนี่เพิ่มเติมด้วยการที่เราทำการเปลี่ยนเบาะนะคะเพราะจริงๆคือเป็น standard เขาจะเป็นเบาะผ้านะคันนี้เราทำการเปลี่ยนเบาะให้เป็นเบาะหนังนั่นเองค่ะทำให้แบบว่า ดูแลรักษาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวบุ้งจะพาไปดูในห้องเครื่องของรุ่นนี้ก่อนนะเพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้พาดูห้องเครื่องเลยใช่ไหมเดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องกันก่อนละกันคันนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะเป็นตัวดีเซลนั่นเองนะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะให้แรงม้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวการจัดวางห้องเครื่องนะก็จะวางต่ำกว่าชัสซีรถนั่นเองค่ะนะคะเพื่อการดูแลรักษาที่ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะเราจะเหลือช่องว่างตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะนี่แล้วก็อย่างหนึ่งตัวนี้ที่เราสมควรระวังมากที่สุดเลยก็คือตัวฝาครอบเครื่องนั่นเองระวังที่สุดคือหนูเพราะหนูจะชอบมากๆเลยแต่ตัวนี้มีประโยชน์นะคะก็คือจะเอาไว้ เพื่อซับเสียงด้วยค่ะซับความร้อนนะคะไม่ให้กระจายไปชิ้นส่วนอื่นๆนั่นเองนะคะแล้วก็ทางด้านนู้นนะคะจะเป็นด้านของเหลวทั้งหมดเลยนะคะที่ฉีดน้ำล้างกระจกค่ะแล้วก็ตัวน้ำยาหม้อน้ำนะคะสามารถเนี่ยเช็คได้เลยว่าตัวนี้มิลหรือ max นะคะถ้าสมมติว่ามันเหลือมิลนะคะหรือว่าเรารู้สึกว่ามันผิดปกติอะเราสามารถเอาเข้าศูนย์เช็คระยะได้เลยนะคะแล้วก็ตัวหม้อลมเบรกค่ะพร้อมกับตัวน้ำมันเบรกนะหม้อลมเบรกขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะนี่เราก็ ข้างฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัวน้ำยาแอร์นะคะซึ่งท่อน้ำยาแอร์ค่ะจะห่างกับตัวเครื่องยนต์นะทำให้แอร์ฟอร์ดอะเย็นค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็คันนี้นะถ้าบอกว่าเปิด ขับรถไปนานๆนะคะพกผ้าห่มด้วยอันนี้ดีที่สุดเนาะอ่า แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ค่ะเป็นของโฟโมโคนั่นเองนะก็เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะเราจะใช้ขนาดเจ็ดสิบห้าแอมป์นั่นเองทำงานคู่กันกับไดชาร์จขนาดสองร้อยห้าสิบแอมป์นะคะแล้วก็แค่ตัว standard ก็จะได้เป็นพัดลมไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้มันข้อดีตรงพัดลมไฟฟ้าคือจะควบคุมด้วยระบบดีเลย์นะเพราะว่าเราจะยกเลิกการใช้สายพานมูเล่นะคะมันทำให้ไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์นั่นเองเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะคะก็จะใช้ได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้ากันเลยทีเดียวนี่ ถามว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์แค่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าใช่ไหมคะ กับการที่เราเอาไปออฟโรดอะไรเงี้ยพอไหม เพียงพอกับการใช้งานแน่นอนค่ะ เพราะว่าคันนี้พอเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้านะ แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ซึ่งแบบว่าการทดเกียร์ได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะกับสมกับการใช้งานที่เราต้องเอาไปสไตล์ลุยสไตล์ในออฟโรดนั่นเองนะคะอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ สนใจรถยนต์ Ford นะคะ ในการแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าสนใจเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ติดต่อบุ้งมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สาม เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ค่ะ พร้อมรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง เดี๋ยวบุ้งจะทิ้งทั้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ตลอดคลิปเลยนะคะ มีคอมเมนต์ติชมสอบถามเรื่องรถยนต์หรือสอบถามรถที่เกี่ยวกับรถยนต์ Ford นะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้บุ้งลาไปก่อนนะคะ เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ